เพื่อนอีแตงโมแต่ละตัวคืออีสัตว์ประหลาดอันนี้คือการสมมุตินะคะสมมุติกูนั่งอยู่ท้ายเรือ กูจะไม่เล่นโทรศัพท์กูจะทำอย่างนี้โมมึงจับกูแน่นๆเพื่อนเพื่อนจับกูดีๆ เฮ้ยขับช้าๆเพื่อนกูเยี่ยวอยู่ เพชรต้องทำแบบนี้ไหมคะ เพชรควรทำแบบนี้ไหมคะ
จากกรณีที่มีการจำลองเหตุการณ์แตงโมนิดาตกเรือจนเสียชีวิต โดยอาสาสมัครที่แสดงเป็นแตงโมเพื่อจำลองเหตุการณ์ขณะปัสสาวะท้ายเรือและตกน้ำ ก็ประกอบไปด้วยทางด้านของน้องปอยมิสแกรนด์นครพนมนะคะ น้องเฟริมมิสแกรนด์นครสวรรค์ น้องฟ้าบาร์บี้มิสแกรนด์เชียงใหม่ น้องนิวหยกมิสแกรนด์ชุมพร ครูลิต้าครูว่ายน้ำสอนนางเงือก ส่วนผู้จำลองเป็นแซนก็คือน้องหนูวันมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราค่ะ ขณะที่ล่าสุดในโซเชียลก็ได้มีการแชร์คลิปเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะคะ ที่ออกมาอัดคลิปตั้งคำถามกับสังคม พร้อมฟาดไปยังเพื่อนแตงโมเอาไว้บางช่วงตอนบอกว่า กูก็งงกับเพื่อนแตงโมแต่ละตัวไม่เลิศถ้ากูมีเพื่อนแบบแตงโมกูก็จะรักสุดๆเลย สมมุติว่ากูกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่ท้ายเรือ กูจะหยุดเล่นมือถือเลยนะ แล้วบอกโมมึงจับกูแน่นๆ จับกูดีๆ แล้วก็ตะโกนบอกขับช้าๆหน่อยเพื่อนกูฉี่อยู่
กูก็งงเพื่อนอีแตงโมแต่ละตัว เพื่อนอีแตงโมแต่ละตัวคืออีสัตว์ประหลาด ไม่เลิศ ถ้ากูมีเพื่อนแบบแตงโมกูจะรักสุดๆกูจะทำอย่างนี้เลยนะ สมมติกูนั่งเล่นมือถืออยู่ท้ายเรือนะ สมมุตินะ อันนี้คือการสมมุตินะคะสมมุติกูนั่งอยู่ท้ายเรือ กูจะไม่เล่นโทรศัพท์กูจะทำอย่างนี้โมมึงจับกูแน่นๆเพื่อนเพื่อนจับกูดีๆ เฮ้ยขับช้าๆเพื่อนกูเยี่ยวอยู่ ขับช้าๆเพื่อนรักกูเยี่ยวอยู่ ขับช้าๆเพื่อนกูเยี่ยวอยู่โมกูไม่เล่นโทรศัพท์มึงจับขากูแน่นๆเพื่อนโมมึงเอามือสองข้างจับมือกูไว้โมมึงเยี่ยวเลยโมมึงเยี่ยวเลย ขับช้าๆขับเรือช้าๆให้โมเยี่ยวก่อนให้โมมันเยี่ยวก่อน ขับช้าๆโมมึงเยี่ยวเลยเพื่อนไปกูจับมือมึงไว้กูจะไม่เล่นโทรศัพท์โมมึงเยี่ยวเลย เพชรทำถูกไหมคะ เอากูพูดเปรียบเทียบ กูผิดเหรอ กูผิดเหรอ โมมึงเยี่ยวเลยขับเรือช้าๆหน่อยค่ะเดี๋ยวกูให้เพื่อนกูเยี่ยวก่อนขับเรือช้าๆกูให้เพื่อนกูเยี่ยวก่อน โมมึงระวังนะเว้ยมันระวังนะเพื่อนขับช้าๆให้เพื่อนกูเยี่ยวก่อน เพชรต้องทำแบบนี้ไหมคะ เพชรควรทำแบบนี้ไหมคะ
ด้านโซเชียลเมื่อได้ฟังคลิปของเพชรปากปลาร้าแล้วก็ต่างเห็นด้วยกันเป็นแถวละค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ชื่นชมเพชรบอกว่าเพชรมีสาระมากรอบนี้ จริงอันนี้ให้เพชร เพชรมีสาระ จริงแม่อยากมีเพื่อนแบบแตงโม ถ้าเป็นเราคือจอดเรือก่อนขอฉี่ ถ้าเรือวิ่งอยู่ไม่กล้าฉี่แน่นอน ตั้งแต่ดูเพชรมาเนี่ยคลิปนี้มีสาระแบบสุดๆไปเลย อันนี้เชื่อเพชร เพชรทำถึงเรื่องรักเพื่อน ขณะที่ทางเข็มตีสิบนะคะ ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในอีกแง่มุมหนึ่งเช่นกัน ถึงเรื่องของการจำลองเหตุแตงโมตกเรือ โดยระบุบอกว่าประเด็นคือไม่ได้เอาผิดคนบนเรือนะที่มีการจำลองเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ แยกเรื่องก่อน อันนี้ทีมของคุณปานเทพกับคุณอัจฉริยะต้องการจะพิสูจน์ว่าคุณแตงโมเนี่ยไม่ได้ตกจากท้ายเรือ แล้วทำให้เกิดการเสียชีวิต มันเป็นการสร้างหลักฐานขึ้นมาใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับหลักฐานเก่าที่ทำสำนวนฟ้องกันไปที่ศาลนนทบุรี แต่อันนี้ต้องทำเพื่อให้เกิดหลักฐานใหม่ สิ่งที่คนบนเรือให้การเอาไว้ไม่จริง
เชื่อไหมอัดคลิปนานมากไม่ได้กด บ้าบอที่สุดเลย เมื่อกี้นะคะเพิ่งฟัง แถลงข่าวนะคะ คุณอัจฉริยะ แล้วก็ให้คุณอัจฉริยะให้สัมภาษณ์นะ มีแบบ นักข่าวแบบ ไปคุยนอกรอบแล้วไม่ได้ปิดไมค์ทุกคนก็ฟังยาวเลย คืออย่างนี้ค่ะ ก็ติดตามมาให้ก็เมื่อวานเนี่ยนะคะ ที่มีการจำลองเหตุการณ์ตกเรือของคุณแตงโมเนี่ยนะ ก็มีคนเข้ามา หลายๆเพจใหญ่ ตั้งคำถามเพื่ออะไร จำลองเพื่ออะไรเนี่ย หรือว่าแบบ ทำแล้วได้อะไรทำทำไม เรื่องมันอยู่ที่ศาลแล้ว เฮ้ย come on นู่นนี่นั่น บางเพจก็ไม่ยุ่งเลยค่ะ คือมาตอบมาช่วยตอบละกัน เพราะว่าเพื่อนๆก็ถามสงสัยกันอะไรเงี้ย แล้วเข็มก็เป็นคนที่ติดตามอะเนาะ ก็จะมาตอบให้หลังจากที่ตามมาตั้งแต่แรก ก็คือประเด็นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะเอาผิดคนบนเรือนะ แยกเรื่องก่อนค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะ ทีมของคุณปานเทพเนี่ยนะ กับคุณอัจฉริยะเนี่ยนะคะ ต้องการจะพิสูจน์ค่ะว่า คุณแตงโมเนี่ย ไม่ได้ตกจากท้ายเรือ แล้วทำให้เกิด การเสียชีวิต มันเป็นการสร้างหลักฐานขึ้นมาใหม่ค่ะ ที่ไม่เกี่ยวกับหลักฐานเก่าที่ทางอัยการเนี่ยนะคะทำสำนวนฟ้องกันไปเรียบร้อยที่ศาลนนทบุรีนะทุกคน อันนั้นเนี่ยก็ดำเนินต่อไป ทุกคนก็ขึ้นศาลกันปกติ ตัดสินกันไปปกติค่ะ แต่อันนี้เนี่ยต้องทำเพื่อให้เกิดหลักฐานใหม่ค่ะว่าสิ่งที่คนบนเรือเนี่ยให้การเอาไว้เนี่ยไม่จริง แล้วเข็มก็คิดว่าโอเคอ่ะก็อาจจะต้องมีอากาศมีการแบบให้ออกมาช่วย มันต้องมีความเวอร์อยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นคนก็ไม่สนใจคิดออกป่ะว่าเป็นการเรียกร้องความสนใจอย่างหนึ่งซึ่ง ก็ไม่ผิดอะไร มันก็เป็นเรื่องแบบคนที่เขาสงสัยอ่ะเขาก็ต้องการ ความชัดเจน ถ้ามันไม่ชัดเจน มันก็ต้องหาความชัดเจนกันไปอยู่อย่างนี้แหละ ส่วนคนที่รู้สึกว่าฉันรำคาญจังเลยอะไรกันก็ไม่รู้ ก็ไม่เป็นไรก็คิดว่าจะเป็นข่าวข่าวหนึ่งที่ผ่านตาคุณแล้วก็ ปัดปัด ไม่ต้องดูไม่ต้องตามมีข่าวเยอะค่ะวันๆตอนนี้นี่คือโซเชียลข่าวสะพัดสะพรึงมากเยอะมากก็เลือกดูข่าวอื่นไปส่วนคนที่สนใจก็ติดตามค่ะแล้วเดี๋ยวเข็มจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเข็มสนใจเรื่องนี้